ไอ้เหี้ยนี่มันนักเตะในตำนานว่ะ โอ้โหเดียวโอ๊ตไอเดียว โอ๊ตยิงโอ้โห พลิกลูกนี้แล้วยิงโอ้โหหายดิ โอ้ แทงให้พี่โอ๊ตก็หลุดสิครับอย่างนี้เวอร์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 โอ้โห เออ แทงลูกนี้ชิปเหนือเหนือไป ยิงด้วยซ้ายโอ้โหเข้า ชนะบาย หาไฟไม่เจอหน้าตัวเองจะมืด ดูเลียวไปเลยอ่าโอเคครับสวัสดีครับคนดูตอนนี้ทุกท่านอยู่ในช่องบูสกายผม skysolo นะฮะตอนนี้ทุกคนอยู่ในเกม R เอ้ยไม่ใช่ อาร์ โอ วี ไม่ได้เล่นนานละ อ่า FIFA วันนี้นะฮะผม มาเล่น FIFA เพราะว่ามันมี อ่ากิจกรรมไม่ใช่กิจกรรมนะเป็นการแจกอ่าพี่โอ๊ตปราโมทย์บวกแปด เออผมก็อยากจะลองนะว่า แกจะโหดขนาดไหนนะครับผมไม่ได้ดูรายละเอียดอะไรเลยนะแต่ผมเห็นอ่าประกาศนะว่าจะมีพี่โอ๊ตปราโมทย์นะครับบวกแปด ให้เช่าเล่นฟรีๆนะครับทุกคนเดี๋ยวมันลองดูกันนะฮะเปิดไปเลยเนี่ยเป็นการ์ดเป็นปีอะไรอ่ะเป็นปี V V L A นะฮะไม่รู้ว่าคืออะไรนะฮะโอ๊ตปราโมทย์นะครับบวกแปดไปเลยลุ้นๆลุ้นๆ โอ้สามสิบวันเลยเหรอ โอ้สามสิบวันทุกคน กิจกรรมนี้ทุกคนต้องเข้ามารับด้วยนะฮะโอเค จะโหดขนาดไหนนะครับ โอ้ทุกคนมาดูสแตทนะ จะเล่นหน้าเป้า เล่น ซี เอฟ ก็ได้นะหน้าต่ำ โอ้ขนาดสองเท้าอีกต่างหาก โอ้โหตอนนี้นิสัยนะฮะนิสัยก็จะเป็นชอบเถียงกรรมการด้วยอันนี้น่าจะจริงนะทุกคนยิงปั่นโค้งได้ดีคุณทักษะก็ได้ว่ะเอาว่ะเก่งนะเว้ย สามารถเลี้ยงบอลได้อย่างรวดเร็วโอ้โหทักษะกองหน้าล้วนๆทุกคนสามารถเล่นลูกสัมผัสได้ดีอ่ะมักยิงชิปอือหือ ไอ้เหี้ยโคตรเก่งบอกเลยเพลงมาเพลงจะต้องมาแล้ว
ยิ้มให้คนทั้งโลก ร้องไห้กับตัวเอง ข้างนอกดูเหมือนเก่ง
ไอ้เหี้ยมาถึงมึงก็ปั่นกูเลยเหรอมึงใจเย็นๆดิ
ขนาดนี้สปีดต้นไอ้เหี้ยร้อยสามสิบ แข็งแกร่งร้อยยี่สิบหก โอ้โห ใครเบียดก็สู้ไม่ได้อ่ะ มึงมามึงมาน่าจะมันอ่ะ จบสกอร์โอ้โหเยอะมากทุกคนแดงแดงเกือบ โอ้โห แดงเยอะมาก ยิงไกลได้ดีคือเอาง่ายๆครับกองหน้าหน้าเป้า นะครับผมอ่าเอาแกไปใส่ทีมเลยนะฮะแล้วก็ ไปจัดตำแหน่งให้แกหน่อยนิดนึงนะฮะโอ๊ตหน้าเป้าไป แทนสลาตันนะฮะ จริงๆผมมีตัวเดี๋ยวขอจัดทีมแป๊บหนึ่งนะฮะเพราะว่าไม่ได้เล่นแผนนี้นานละนี่นะฮะก็จะเป็นส่วนของอ่าบทบาทนักเตะนะฮะว่า <laughs> ไอ้เหี้ยมีแต่โอ๊ตปราโมทย์ก็จะมีพี่โอ๊ตมีแต่พี่โอ๊ตนะผมใส่ให้หมดเลยนะครับเอาใจพี่โอ๊ตหน่อยนะฮะแอคติ้งนักเตะนิดนึงนะฮะก็จะให้แกวิ่งวิ่งทะลุกองหลังไปเลยแล้วกันนะฮะเน้นวิ่งทะลุนะฮะว่า speed ต้นของแกจะใช้ได้ดีแค่ไหนนะฮะเราลองไปเล่นกันเลยนะฮะ นี่เจอโอ๊ตปราโมทย์โอ้แต่แก เชี่ยสู้นักเตะยุโรปไม่ได้เพราะแม่งสูงอ่ะดูดิ บล็อกบาร์อย่างสูงดูพี่โอ๊ตเราอ่า
ทั้งสองทีมพร้อมที่จะบุก
อ่า พี่โอ๊ตเราอยู่ไหนวิ่งหรือยังวิ่งหรือยังมา
เอริกเซน
โอเค โยนไปให้ซาฮาไม่ถึงนะบูโน่ เฮ้ย โอ้โหพี่โอ๊ต ไอ้เชี่ยเบียด เป็น
พ็อกบ้า
ฝั่งนู้นก็เล่นโอ๊ตนะ
ส่งขึ้น
พี่โอ๊ตวิ่งแล้ว โอ้โหถึงด้วยลูกนี้โอ๊ตมุดโอ๊ตมุด
ซาฮาเยี่ยมมาก
โอ้โหแม่งอย่างแข็ง โอ้โหจิ้มหลุดเลยอะ <laughs> ไอ้เหี้ย พี่โอ๊ตวิ่ง
บรูโน่ เฟร์นันเดส
โอ้โห
โอ้เขาผ่าน
เรียบร้อยอย่างเงี้ยพี่โอ๊ตวิ่งอย่างเงี้ย <laughs> เหี้ยอย่างจี้ โอ๊ตปราโมทย์โอ้โห อย่างเทพ ไม่เชื่อดูแกตัวอย่างเล็กอ่ะ
พ็อกบ้า
โอ้โห พี่โอ๊ตปั่นลูกนี้
เป็นการ ทะลุช่อง
ไอ้เหี้ย
เขาเข้ามาชิดแต่ผู้รักษาประตูไม่หลงครับโอ้โหเขาเข้ามาชิดแต่ผู้รักษาประตูไม่หลงล่ะครับ
แม่งวิ่งทะลุช่อง โอ้โหแทงลูกนี้ก็สวยเหมือนกัน
เป็นการจ่ายบอลที่เฉียบขาดคู่แข่งเข้าไม่ถึง
โอ้โห
ได้
กูก็จะปั้น
เลยพ้น
แกอย่างเดียวเลยหรือไงวะ หลบไปหนึ่ง
ซาฮา
อ่ะยังไงละ
บรูโน่ เฟร์นันเดส ทำทางได้เยี่ยม
แทงลูกนี้ชิปเหนือเหนือไปโอ้โห โอ้โห
วันนี้
โอ๊ตปราโมทย์
สองประตูแล้วก็สวยทั้งคู่ ออกนำสองศูนย์
ไปแล้ว มีตัววิ่ง เราต้องวิ่งตาม โอ๊ตชายเดียว โอ๊ตชายเดียว โอ๊ตยิง โอ้โห
เยี่ยม
เฮีย มึงจะปั้นโอ๊ตกันทุกคนเลยหรือไงวะ
แบบต้องสับเร็วแล้วก็อยู่ใกล้ประตูแล้วครับ
เป็นประตูที่ได้มาจากการที่
เชี่ย
ต้องเล่นกันแบบร่วมใจกันเป็นทีม แล้วก็ต้องอยู่
ยิงได้เฉียบครับ
ปั่นด้วยขวา โอ้โหเกือบเข้า
โอกาสนี้แฮตทริกต้องเห็น
เอริกเซน
พลิกลูกนี้แล้วยิง โอ้โห
นำสองสกอร์เกิดขึ้นแล้วแต่ว่าพอพลาดไป
เกือบดี
น่าจะเป็นโอกาส
เฮ้ย
เขาผ่านไปแล้ว มันต้องแบบนี้
ว้าย เหี้ย โอ้โห เอาโกไปดักแม่ง
เอาละครับน่าสนใจขึ้นมาแล้วครับเกมนี้
โอ๊ตหลอกยิงเสาแรกนะครับ
ตามหลัง
ท่านผู้ชม
ตอนนี้กลับมาเสมอ
อืม
ประตูที่สองขาดเป็นประตูแรก
เชี่ยอย่างโหด อย่างโหดไอ้เหี้ย โอ๊ตไปแล้วสี่ลูกนะฮะ
จากที่พวกเขาพยายามอยู่นาน
เชี่ยแม่งจอย
โอ้โหดูทีมเวิร์กของทั้งคู่
โอ้โห จอยแม่งหลุดพอดีทุกคน
เขาฟอร์มดีจริงๆ
โอ๊ตอย่างโหด โอ๊ตอย่างโหด
พอมีจังหวะแล้วเขาไม่พลาด
โอ๊ตเขานะอย่างโหด
กำลังหยุดไม่อยู่จริงๆครับกับฟอร์มของเขาในวันนี้
แฟนๆเจ้าถิ่นได้เฮสุดๆครับเมื่อทีมขึ้นนำในช่วงท้ายแบบนี้
ไป พลิกได้ซาฮา
บางส่วนก็กังวลกันว่าพวกเขาจะรักษาสกอร์จนหมดเวลาได้หรือไม่
ซาฮา
ใช่ครับพวกเขาก็ดูภูมิใจนะครับกับประตูที่ได้
ปั่นด้วยขวา โอ้โห เบาไปว่ะ
เซตขึ้นมาที่
จังหวะสุดท้ายหรือเปล่า โอ้โห หมดเวลานะท่านผู้ชม เชี่ยโอ๊ต <laughs> ไอ้เหี้ยโอ๊ตแม่งห้าลูกไอ้สัตว์
มึงนี่พวกมึงนี่นะพวกมึงนี่นะ
โอ้ ลูกนี้แม่งหาช่องว่างได้ดีอีก เออ เอาเรื่องแบบทุกคนครับ หากชอบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์ด้วยนะฮะ ฝากกดไลค์นะ แล้วก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ นะทุกคน นี่คือกำลังใจของผมเลยนะฮะ โอ้โห ดู ไอ้เหี้ย ดูทีมนี้ โอ๊ตปราโมทย์นะฮะ เป็นแท่ง ไม้เลย เหี้ย
ทีมกลางสนาม
โอเคโอ๊ตอยู่ไหน
สกัดกั้นได้ดี
โอ๊ตอยู่ไหน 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 ไอ้เหี้ย จะวิ่งไปไหนอ่ะ
โอกาสหาก
ยิง โอ้โห ตวัดยิงเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยหลังหน้า
เป็นผู้ช่วยที่สกัดที่
แม่งแล้วเข้าด้วยนะ โอ้โห พลิก ยิงด้วยซ้าย โอ้โห เข้า โอ้โห ไอ้เหี้ย โอ้โห ปราโมทย์ ไอ้เหี้ย นี่มัน นักเตะในตำนานว่ะ โอ้โหวิ่งลูกนี้ <laughs> หายดี หายดี โอ้ อ้าวแล้วได้จุดโทษโอ้โหนี่มันพรแสวง ได้จุดโทษด้วยแล้วใบแดงโอ้โหพี่โอ๊ต ไอ้เหี้ย
สองเด้งเลยนะครับแบบนี้ ก็เป็นไปตาม
ชิปเหนือเหนือไป โอ้โหพี่โอ๊ต บ้าไปแล้วโอ้โหอย่างโหด โหแล้วเต้นไปที
ความมั่นใจ
เชียร์แล้วหลุด โอ้โห ล้ำไหมเนี่ย โอ้ล้ำนะฮะทุกคนกินวูดยิงเลย เฮ้ยพี่โอ๊ตดักได้ โอ้ แล้วยิงดังตรงนี้โอ้โหแล้วเข้าด้วยฮะ โอ้โหเบาเบา ไอ้เหี้ยโดนเข้าด้วย เวอร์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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยแล้วปาบอดแล้วปาบอดโอ้โห โอ้โอ้ ไอ้เหี้ยมันมันบ้าหรือเปล่าพี่โอ๊ต บ้ามากดูดิดูดิดูดิ ไอ้เหี้ยแล้วแม็กวาย แม็กวายมึงยืนอยู่เฉยๆ โอเค กินวุฒวิ่งไปก่อน โอ้โหมันแดงหนึ่งแล้วแดงสองนะทุกคน ไม่เหลือใครแล้วเนี่ยยี่สิบหกนาทีเอง เอาไปทางซ้ายแล้วกัน โอ้โห โอ้ชิปลูกนี้กินวูดจับเลยอุ้ยไม่ใช่วอลเล่ ยิงขวาบ้าง โอ้โห โอ้โหโอ๊ต เชี่ยปราโมทยิงไปแล้วแม่ง กี่ลูกวะน่ะ ห้าลูก หกลูกรวมกันไอ้เหี้ย ไปดักได้ แทงให้พี่โอ๊ตก็หลุดสิครับอย่างนี้ โอ้ชิปเหนือเหนือว่ะ เฮ้ย ชนะบาย พี่โอ๊ต พี่โอ๊ตกวนตีนจัดจนชนะทุกคน ครับก็ หากทุกคนชอบใจคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe ให้คลิปผมด้วยนะฮะฝากแฟนๆพี่โอ๊ตปราโมทย์นะที่เข้ามาเห็นคลิปนี้นะฮะฝากเอ็นดูผมด้วยนะฮะผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรามาเล่นอ่าข้างหน้ากันต่อนะฮะวันนี้สนุกมากพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตเก่งมากนะฮะทำได้ทุกอย่างเลยวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ